ดีหมดทั้งหมดเลยว้าอุ้ยหมืนไฟต้องแห้งไฟต้องแห้งไฟไปแห้งมันลงมาเดนี่หอยกว่างทุกคนนี่โอ้ใหญ่วยซ้ยสั่งง้อพ่นี้เสบายดีย่ำเช้าทุกคนตอนนี้เขายังอยู่ในป่าทุกคนป่าเป็นป่าง่ายเลยง่ายเลยเลยแล้วสายดำนั้นไหลตลอดเลยอันนี้ตกย่ำน่าเล้งเลยแต่เนวันน้ำนี่ยังบนต้นแห้งอยู่นี่ ข้าวมาม่าสูนฝนแถวๆนี้น้ำลึกมั้ยนะนี่แต่ว่าน้ำนัน้นฝนตกน้ำลงไวกันพถอะคนอยู่ในป่าเลยพูดไม่ใหญ่ฮะพบอุ้ยอันนั้นไม่ย่างนะน้ำนี่ก็จะไหลลงพูดไหลลงตกเส้นนวลพูดไม่ใหญ่พูดอันนั้นไม่ไม่ย่างนะกันเถอแถวนี้มีสัตว์หลายนะตามที่ทำในพันธุ์บพอกเราพอจะไม่เลอกก็ได้ <G ül üyor> น,นี่อันนี้รถที่เขา่าชี่มากรนถะคันหนึ่งนนคนหกคนหกคนเจ็ดคนนะ่ว่ามานะบนท้ายยูเขานอนเนี่เกิดนอนเคลือทางรถเลยนะโกนนฮ้ยเลยนะนี่นี่ในภาคพื้นก,กัไปิยามันจะมองแอกมีทหารฮาเฝ้าสองโต qua đây léo sáu dưới đất ta thì nọ mong ấy nằm cả tắc chỗ này sai chỗ này chốt ันนี้ผลเมื่อคืนนี่ว่าปิ้งเอาเพิ่งหมดล่มเด็กกินกาแฟแล้วเอาเอาเพิ่งบ่เออเอาได้ได้สั่งว่าพี่ชิพาเอาเพิ่งนะทุกคนเอามาบ่นเลยสูงตัวเด็กเพิ่งเนาะวะสูงเลยเอาเสื้อยังเงาเลยเนี่ยมหาห็นจาบน้ำเมื่อวานนี่เห็นไปเนี่ยบ่ตามทางเลยเนาะแนบเห็นหนทางมันน้ำต่อมาเห็นจั่าบ่น ขับมเฮีเลยโอเอาเอาก้อนแอะไนอืมอ,อืมเนอะเพิดอ่อนเสือเลยย่อนอันนั้นกระทางลงมาก็ต้ตนไม้ในสูงสูงเลยไปบานนี่ลุยย <c oughs> างมาซ้ำเลยแหละทุกคนเอ้ยไปโอ้ยมีแต่หอยหมูป่าทน้งหมดแถนนี้นี่นี่หมูป่าดุดแถวน,นี้ กานเพิ่งนี่บุจะไปต้องเอาขึ้นก็นได้น้อกกรว้นก็นได้น้อโอ้เหามาวาน,นี่ต้นไม้นี่สูงต้นได้แต่เขาไม่หู้ว่านอยู่ต้นเลอบบานเด้ยนี่ก็ไฟอย่งนี้เลยเนาะ

มันบูเอียงเออมันบูเอียงการเอาฝืนบันทือกานหั่งญ่เขาประกอบอ๋อครบโอเคหายังไงเสร็จครบกันเสร็จครบเออเอสร็จครบกันเด็กหน่อยครบยังไงเอาเขาพายขึ้นดิอันนี้เหรเออแล้วเขาพายขึ้นบันอ๋อคบเอาโลขึ้นไปอืมอืม อันนี้เอาขึ้นไปจุดอันนี้นะเออข้าวขัดจุดจุดข้าวข้าขึ้นแมนนั้นคือไปอุดมีเถิงเนาะเอออ๋อมีเถิงถือเลยคอมาข้าเกี่ยวออกนี่ทำรำข้าเกี่ยวมันดูมันอันน่ะอ๋อแบบนี้เนาะอือนี่อ๋อใบใหม่โอบนับบาทเลยอืมโอ้เป็นควันเอ่อเพิ่งนี่จังแต่ในชีวิตเจ้านี้ม้วนจักร้อยห้างล้ว โอ้บัวตำซีหาโลกอไเลยไรอ๋อจะเอานได้บัวตำมีหาเรื่อหางหาเพิ่งมาซิบัวสะท้อนอาอซิจะเอาได้เอ้ยเขตยรักสิบสองเมนบดเลยอ๋อเถาวัลนะเออแถาวัลรักสิบสองสีบด้วยเลยพะกเอาแนั้นหดเอันนี้เอายางเอาย่างใส่ีรถท่านเออยางตีรดเพราะว่าเขาเกิดตัวนี้มันให้มันเกิดนะแบบว่ามันบดแตกออกมาเขาก็ไฟขึ้น ขันมัดแต่นะเออเป็นควนอยู่นี้แหลตัวนี้สำหรับห้ามห้ามให้น่ะไฟมอดบ่มอดขันมันติดแล้วบ่มอดอันนี้เอาใบไหม่โอ๊บบานหนึ่งเวลาเพินน่นเหตุต้องออกไฟขึ้นพออาการออกไฟขึ้นไปน้านี่ปุ๊บนี่เป็นการคู่มันทำให้เห็นควันถ้าไม่เห็นควันน่ะมันชิยากเลยอ๋อเวลาเทวันนี้เนาะ เอายางไส้รถเข้าไปในนี่เอ่อฟืนมาโอบแล้วก็เอาใบตองมันกุกว่างเนี่ยมาโอบอีกทีหนึ่งโอบทีหนึ่งคือกใส่มืนนี่มันบัลวกเห่าดิเออมันบัลวกเหาบัลวกเหาเนาะเออแม่นโอ้เฮ็ดนี่ควันไหลพร้อมเนาะนี่เนาะมันไหม่ตัวนี้เลยมันไหมใบตองกุกว่างเฮ็ด้ควันมันไหลขึ้นเห็นแบบนี้เลยติ๊กคัเลยสินะโยไ้คือการเห่าตองเห็ดแนวนี่เลยเห่ายามาท นะโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหดิพายนะป่านเลยเรียบร้อยนเนาะไปพายขึ้นนี่ขึ้นไปเอายูทึ่งคบขึ้นไปจูยูท่งรับวะจุเขาพายขึ้นไปก็ได้พายูลงก็ได้พายขึ้นเลยก็ไม่ถืเลยนะเาใช้ตีันนี้นี่ย่งหมดเยังตี้ได้อืพอ cho một thân ừ. à, okay. okay. à. gặp đi cái wow. rồi. ừ, gặp lại. Hẹn gặp lại. Hẹn gặp bỏ Hẹn gặp lại. Hẹn gặp lại. rồi gặp lại. Hẹn mặt tên là cho nhàng bây giờ hẳn cả đấy oh. nặng như này cái cái gì nè ồ này là cháu ổn ảo này, này lúc mà khói coi cả pít áo bà hả cháu chỉ hồn sợ đi mai khói nó bà ừ men mà là cháu cả mà áo thắng nhàng oh. Ừ, nhàng <cười> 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 nhàng cả lơi <laughs> okay. uh. uh. ุดกควบกันเ <ừ. S 1> ด้มาเดิมเลยโว้ยมัน <ừ? S 1> หากะเขาเข้าปะตั้นหากะเขาต้นไหนเอาต้นเป็นเอาอดใส่ <ừ> มันกัะเบิดเลยและเอูคนนึงแท้ อฟูดี้งใช่หน่บอคือไม่คอยยจะให้มันคลอนไหลบออ๋อเราต้องทำตามที่คนเบาเลยเจ้ากะนังยูหันก็ได้โดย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 พอกระตเป็นกันได้ขอกระได้โอ้โหเอาฝนเลยอา ติดกัันนน่เวลาอันนั้นในปุ๊บยิ่งให้ควันมันแห้งเนาะให้ควันแห้งมันออกวัดออก๋อวิธีเอาเพิ่มวันนี้เนาะอ๋ออันนี้มันควันจะชื่อตัวนี้กันเนาะควันจะชื่ออ๋อพายขึ้น ไฟขึ้นอันใบตองนะเพื่อมาให้มันลวกเจ้าเนาะเออมาให้มันลวกเนี่ยอ๋อบนนั้นยังให้ฟ้าตกเด้นอตกไปก็เปิดขนานั้นนะเครื่องมัดไว้ก่อนมันไฟกับขนาดนั้นด้วยนี่ยโอ้ยมัดก่อนความพร้อมนี่ต้องมีเนาะต้องตลอดใบผาดใบผาด อืมนะออกมาเลยนะบุกมากเลยเนาะอู้ไนนะอืมอือเนาะไปทางขึ้นเนาะบริเนาะเอออกไปเลยเนาะออไหนเยจะมนาะโดยโดยโดยวคอยจจัดเลย อ้าวรุยรุยบ่ะเนี่เอาขอเด้อเอาขอขอขึ้นคืออะไรอืมอืมเดี๋ยวนี้ใบคืออืมการขึ้นโอุ้ยมันเนียโอ้ยินโบนขนาดเลยวป่ะนี่

โอ้โโอเคโอเคเลิบนอนแล้วเลิบเลิบขึ e ้นเลยเลิบขึ้นหอนหังเลยหังเลยเอสโอเคเนาะโอเคเนาะโอเคเนาะอไ่้้นงแแลลวหะโอเคอ่ะยังอีกหนึ่งแม็กหอนหังนะแต่ว่าอุปสรรคก็คือมันมีเครือหลายโอเคเวลาจะเอาจะเอาขี้ไม้ขี้ยังน่ะยีราฟน่ะอ่อก่อนเด้อไอถังนะเอาหมดใส่เลยเด้อ Oh, kalang ngasai yuk, asai yuk, asai yuk, asai yuk. Oh, fokus kau mesti fokus mesti. Fokus kau mesti. Okay, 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 ba, okay, ba. okay, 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 okay ทออางน้ำยกำลังกุ้มขึ้นนี่หอทางแล้วน้ำแล้วคนทางเลยทุกคนเอ้ยโอ้โอ โอ้ยไปทจิกลาขกาไปวูนีโอ้ยกลาขกาไปดูนี่อืมอืมโอ้ยโอ้ยอืมอยมาลืมมาเลยอย่าลืมมาแลยมาลงมาแลวโอ้ยโอ้หางแล้วบ่โอ้ หางเล็วไสันไม่ไปเอาเนาะมันน้อยเนาะไม่ไปเห็นหางเร็วไม่จะบอกนะไม่จะบอเอาแล้วบาทนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮือกยังนี่หางก็เป็นเนาะวู้ย cái thằng nào bao, ui, cái thằng nào bao, cái thằng nào bao ฮัลโหลุกคนด้วยฮะนี่ในทรนี้ทุกคนเอ้ยนีฮางมุดเห็นะโอ้หส,าสดายเด้นีฮโอเคนจะจ้าเนาะโอหเ,อเอ <c oughs> จอเพิงหางเอาแล้วเข้ามาต้นปีอยู่กัยังหางเนาะ ừ ừ chỗ nào phụ bụng cào nó ok ok bà à, đi làm loài bụng cho đi cược cho chị nó hết món nịt đi đi Để đi này, đánh, đi đi โยไปจังเฮ้ยโยไปเอาไปแล้วหรือไปไปเบิ่งบ่โย่ไปเบิ่งเลยวหรือย่ไปเฮิมฮักเลยโย่พาเฮิมฮักเลยไปโอ้ปลอดภัยทุกคนในวันนี้ดูเป็นยังไงอันนี้เคล็ดลับก็คือหนึ่งการที่ฮ่าเอาพิ่งในหนึ่งเนี่ยเอาไฟเอาไฟเฮิมมันหลายลุกๆควันหลายว่าไงซะให้ควันหลายเฮ็ดอะไรก็ได้ให้ควันหลายเพราะว่าเพราะว่าควันเนี่ยมันมีเฮ็ดที่พึ่งมาหาเฮาเลยนี่เลย เดี๋ยวเอ้านี่อ้าขับไปงั้นมากพูดละพึ่งนี่อันนี้มุ้งน้ำอันนี้นี่มาดูดเอาหมดเลยนี่นี่เอ้าอันนี้คือหั่งพิ่งทุกคนนี่แต่หางแล้วนะหั่งพึ่งมันต่อเพาะไม่วุ้ยอืมหวานอยู่นะ มูมีพอดีเลยบางก้อนหั่นมันมีอยู่บ่ช่วยน้ได้โมมี่มี่โมีเนาะบดหั่นเห็นหมดไยังว่าอยู่มันอยูตังหมดเลยเนาะโมมีฮะเอาวซาพูดเนาะหั่นโมมี่ขูก็ได้จัะดิติดกระทังแล้วซาหวานมากไานนี้ห้าสิบห้าเก็บพักเก็บมีดไปหานนี้ไปเก็บอยู่ให้กินนะทาซุ่มไปหานอนาประดับเสา แ,แมนเลยแมนแมนแมนย้ายพาดตรงนี้ก็แล้วกันมันเป็นลุกตรงนี้ลูกอะไรทึงมุมีนี้บอกตึง,งปปไปไปเอาเอาไปหาของยุ่งของกินต่อเอาไปหาเก็บผักนะมาเซอร์นมาแกงเสื้อกันกระป๋าอันนี้อันนี้มันกว้างวะ เออหอยกวางอ๋อใหญ่เลยเนาะเอ้าเฮ้ยมีทากคนนี้คนนี้นี่นี่นี่ทากบนานี่ทากนี่เออแม่นโอ้มีทากเนาะนี่นี่นี่มากระดึ๊งมาใช่ไหมนี่นี่หอยกวางทุกคนนี่โอ้ใหญ่เลยซ้ำงัวประเด็นี่ยบุบุบแม่นหอยอันนั้นได้บ่แม่นหอยงัวได้หน่นี่แม่นหอยกวางนี่ทุกคนนี่โอ้โอ้ไปเลยยังไงได้ทากได้ เฮ็ดบ it. okay. ่นอ่ะอยากบเฮ็ดหมวดเห้อเคื่อหรือแก่เฮ็ดแก่แก่เนาะแก่โอ้แก่แล้วนี่โอ้โหแก่ม่ล้ะแก่มาแล้วโอ้โหเยวให้ทุกคนเห็ดี่แก่เลยแล้วเขามีอะไมาโอ้โห ต้นยนังนี่ต้นไม้ยังนี่ว้าต้นไม้ย่างทุกคนนี่มีเจ้าของนีเยเจาะจ่อจ่อไปเลยโอ้โหธะปอดถูกโอ้มีทากาก็เห็นอะไรหอาสารอะไรยเขาต้มใบใบใบโอ้อันนี้กกไม่เนาะต้นไม้ยา่างเนาะ ้น wow. enfin ่าเม่เลยนี่เนาะนี่เม็ปลายเลยมาโอ้โหทุกคนใครเม็ดมาเขาเอาไฟมาอูดนี่ปุ๊บนี่นำมันยางนี่ออกเลยได้นี่ไปต่อปกติว่าเขาชิ้มาเอาพักอันนี้พักหนามแต่ว่ากวางไม่กินแล้วาไปเขากลับขึ้นมาดิโอ้ยยังหงอยมันบเลยนะหงอยหมูป้าหงอยโอ้

นควงลัดหนึ่งดัวโอ้ยน,นี่จะว่ามายั้งม่มากินกว้างมากินแม่มน, <c oughs> นกว้างร้อยเห็นหอยมันอะไรอ,อ,ยอยูยับมงึงอะไรคักเลยน,นี่นี่ไห ตลอดปีเลยตลอดปีเลยปา,ยาเดีเิกัน้มีเม้เนาะีอาบ้ทำาไตลอดเนี่ยทำอะไตลอดเนี่ยทุกคนเอ้ยนี่นี่เลยหน้าแมตไปปลายนะนี่โอ้โหดูนี่เลย ทาาบ่อแมนอะไรแมนแมนบ่ทากอะไรทากเอเนอทากได้เลยไปไปไปได้เสียงอักเลยไปแล้วอากนะมหพูมันไหลเลยไม่ไลหปวดาอยูได้ปวดทาลง Bọc nèo nó lại vừa nó chơi muốn Ừ Ôi ừ. chơi muốn hắn bữa cơm hôm bữa đêm bữa ngay nèo mhm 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 bà มีที่บ่อรัดโรนี่มันรัดโอ้มีอะไรจ้าวะน้ำเพื่อนนุ่มๆอือตต้นน้ำแล้วจะบอกกวงหนูจะเออคือเป็นกัตัวนั้นเนาะต้นรัดโอ้โอ้โอ้นี่อันนี้บปกซุปเอร์สือหมูป่านีเลยหมูว่านนี่ได้ไหมหมูว่านนี่ไหมเนี่ยหมูว่านี่นี่นี่ต้นน้ำเลยน้ำเพื่อนนุ่มๆนี่ไปแล้วนี่ มันกว้างเนาะแมนต้นนั้นในภูมิมันมันจะไปแทงปงต้นนั้นดิโอต้นหนามนี่ต้นหนามแล้วจะพูดพูดให้บอกมันไหลพูดให้บอกบางทางที่บอกแม่นอรีโอโถดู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 หมาไล่กว้างทุกคนเลยไหลแล้วมันมันความหนำเด้เอ้ายังมันงเดชพักนี่แล้วนี่กว้างกินทุกคนเลยเลือดน้อยเดียวนะนี่นี่ กินได้ทุกฤดูกาลพูดๆีนเนาะนี่ฟ <Man. S 1> ักอันนี้นี่เด็ดไรแห้งอือเ็นะอันนี้เลยคีป้ากวางอันนี้ยังเ <laughs> <laughs> อ้า เป็นอะไรทีมงานเ้างบอดุ๊กบอดุทีมงานเ้าลงทางแล้วลงทางลงทางเลยสามคนเลยเออเขาว่าลงทางอ๋อแสดงว่าเขาไปจ้างห้ากิโลเมตรหกกิโลเมตรเพราะว่าตัวนี้มันทำสัญญาณได้หกเจ็ดกิโลเมตรพื่อไรหรือสิบกิโลโมมีตอบเลยนี่จะรู้แล้วได้ยังไงนะบอด้ยยังเลยแล้วแกงปลาแล้วใช่มาห่ออะไรประเดี๋ยวบ่ไปหาพักมาแกงใช่ใหมกะกวางกินรสชานมันช้ำโอ้ย อ้าวดูนี่บมอนตาข่ากี่เข ah. mm ้าวอีพีได้บาทนี่ได้นี่ฮะเป๊ะๆหมดแล้วนี่โอ้กินนั่งกินแค่ทางนี่เลยนี่แค่ทางเลยมองนี่เลยโอ้โหตัวใหญ่จีเนาะงปลาขี่กระเพือกนี่เอ้าเดิน ว่ากอนกันดว่าชไดไมอนะไรนปัตตัสมเชาอืีเด้อแคไหนเอือไนดอ้โวันดียเาคนดีทัอ่ารมันบเื่อกวมกินนิได้ไบีได้ได้เนาะเจ้ากินนิฟเนาะ แต่นีโลกก้อนยอมขันขอบ้คขันเนาแอมาคันแม่กาบมันจะไปแห้งนาดอ a l แต่่อีกเตะไปแรกวะนะมาได้ทุกคนเลยกินข้าวกินน้ำได้หมดเลยข้าวทามกัน้ำหลา้กงลตมมีม ล่างก๊ล่างตัามันหอนนี่เห็นเะด้นะัล่างพักาหอนยังวะบุญบุรภาปลาบุรพภาปลาคนปรจักษ์เอากินบรพภาปลาก่อนนี่ใบบุรพภาปามันู่ไปไว้นี่นี่ คล้ายก็กินแมงดาเลยหอมหอมหวานหวานข้าหาก็เคยเห็นนละโพแถวนี้ปลาใหญ่ดีมันมากรแถวนี้กินก็คล้ายๆ่เลยนาะกินมันเลี้ยเมืองดามาตดเลยกินเลยหมวดเราเห็ดอันนี้เป็นไง กรรมคือเคาืปใ่อมัใช่เออเฮใส่พ่อป้องเ่พ่อหมดเลยกินข้าวอินนะข้าวกินของหวานบาดเนทุกคนเอ้ยน้ำมัน อือเอาจะทิมบึงจะน้ำอยู่นี่อืกเลยอืกเลยขัทิ้งแล้วเลยไม้กิน ขอปิ mm. ๊บอีโดชีมก่อน้ทุกคนเด้อขอกินพิ่มก่อนเขาช้าใหญมองใหม่อนมด๊ายบายทุกคนอืม